ในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ ในช่วงวันที่สิบสี่นะครับ พฤษภาคมเนี่ยดาวอาทิตย์กับดาวพระพฤหัสบดีโคจรควงคู่กัน ดาวอาทิตย์นะฟังให้ดีนะดาวอาทิตย์เนี่ยกับดาวพฤหัสบดีเนี่ยควงคู่กันซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยเดินเข้ามาได้ตำแหน่ง อุจจาภิมุขนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่เลยมหาอุดขึ้นมานะครับซึ่ง ดาวอาทิตย์อยู่จุดนี้นะครับร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีนะครับ นะใครที่รอจัดการมรดกจะมีความสำเร็จใครที่ติดต่อทางไกลต่างประเทศมีความสำเร็จ นะฮะใครมันแปลว่าในช่วงคือนับตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤษภาคมสองทุ่มยี่สิบแปดไปหนึ่งเดือนนะไปถึงวันที่สิบห้ามิถุนายน จะเกิด มิตรภาพ เกิดเครือข่ายเกิด connection บางคนได้เพื่อนใหม่ connection ใหม่เครือข่ายใหม่ผู้คนใหม่ๆกลุ่มคนใหม่ๆหรือมันแปลว่า ได้มิตรเข้ามาช่วยเหลือได้เครือข่ายเข้ามาอุปถัมภ์มีคนมาเครือข่ายเข้ามาชักชวนไปก่อโอกาสต่างๆหรือรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งว่า ใครที่ทำงานสื่อสารติดต่อเจรจาทุกประเภทเกิดความโชคดีเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นในดวงชะตา มันแปลว่าได้เครือข่ายที่ดีได้ connection ที่ดี ดาวสหัสชาเนี่ยร่วมกับดาวอาทิตย์เป็นคู่มิตรอาจารย์กับลูกศิษย์เจอเจอกันเนี่ยนะฮะใครที่มี connection เครือข่ายนะ ช่วงนี้ยิ่งกว้างมากขึ้นเท่าใด จะยิ่งเป็นผลประโยชน์กับคุณมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ได้โชคจากมิตรจากเครือข่ายนะฮะมีมิตรมีเครือข่ายมาชี้ช่องทางมานำโอกาสต่างๆมาให้ก็ได้นะครับ หรือได้การช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวดีเป็นพิเศษก็ได้แต่แต่ดาวมันมีดีมีร้ายอย่างที่บอกไปนะฮะ มันแปลเองหรือว่าได้ติดต่อกับเพื่อนทางไกลเพื่อนเก่าเพื่อนทางไกล connection ทางไกลก็ได้ แล้วก็อาทิตย์อยู่ในเรือนปุตตะเป็นดาวมรณะ มรณะปุตตะก็แปลว่าใครที่มีลูกหลานบุตรบริวารเนี่ยอาจจะเจ็บป่วย หรือเกิดความอึดอัดคับใจเกิดขึ้นได้บ้างหรือบริวารบางคนแข็งข้อแรงใส หรือมันจะแปลว่า บุตรหลานบริวารจะได้เดินทางไกลภายในหนึ่งเดือนเนี่ยนะฮะหรือว่ามันจะแปลว่า จะมีหลานเจ็บป่วยลูกหลานเจ็บป่วยนะเกิดขึ้นภายในหนึ่งเดือนเนี่ย มันรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราพัดพรากจากบริวารไปไปอยู่ไกลๆในช่วงหนึ่งเนี่ยได้เดินทางไกลห่างเขาเนี่ยจะดี มันแปลว่าการติดต่อท่านรับบริวารในช่วงนี้ให้รับบริวารต่างถิ่นนะฮะเข้ามาจะดี แต่แต่แต่ต้องบอกว่านะ ดาววินาศก็มาร่วมกับดาวอาทิตย์ มันแปลว่า วินาศแปลว่าตัวกลางตัวแทนหนุนหลัง อาจจะได้บริวารบางคนเข้ามาหนุนหลังสนับสนุนนะฮะ ในการทำกิจกรรมบางสิ่งนะฮะบางคนเนี่ย ถ้าค้าขายกับชาวต่างชาติจะดีในช่วงนี้ติดต่อเครือข่ายต่างชาติต่างภาษาก็ยิ่งดี ในวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยดาวพระศุกร์เป็นดาวงานของท่านจะเดินได้ตำแหน่งโดดเด่นมาก วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยคือก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาดาวการงานอยู่จุดพันธุใครทำอสังหาหรือบางคนได้มีงานเกี่ยวพันกับอสังหาเกี่ยวกับยานพาหนะดี หรือทำงานร่วมกับคนในครอบครัวอะไรเงี้ยดีหรือว่ามันแปลว่ามีคนในครอบครัวมีญาติบางคนนำงานมาปรึกษาคุณ หรือบางท่านได้เกิดงานที่บ้านนะฮะ แต่ว่า มันมีดาวอาทิตย์เนี่ยไอ้ดาวพฤไอ้ดาวศุกร์เนี่ยนะฮะย้ายในวันที่ยี่สิบเอ็ดในเวลาบ่ายสามสิบเก้านาทีนะฮะอยู่ตรงเนี้ยไปจนถึงประมาณสิบสี่มิถุนายน ดาวพระศุกร์ย้ายไปเกษตราธิบดีเกษตรศุกร์พฤษภสมทบตุลจะมีบุญยศศักดิ์เป็นหลักฐาน ทั้งข้าวเกลือเหลือล้นพ้นประมาณมีถิ่นฐานบ้านนาแลลาโพ บางคนได้ของชิ้นใหญ่ นะฮะบางคนได้ของพึงพอใจได้ทองคำได้ผ้าแพรได้เครื่องประดับ นะครับนะบางคนจะมีโชคจากบุตรบริวารบางคนได้ลูกค้ารายใหญ่ๆนะลูกค้าที่ซื้อของจำนวนมากๆมีโชคดีจากคนอ่อนกว่าก็ได้หรือเกิดโปรเจกต์ใหม่ product ใหม่ มีโชคเรื่องงานเกิดขึ้นก็ได้นะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดไปจนถึง วันที่สิบสี่มิถุนายน นะครับ เช่นงานใหญ่เข้าหรือการงานคุณจะทำอะไรในช่วงนี้จะไปในทางที่ดีนะครับจะมีความโชคดีเกิดขึ้นได้เครือข่ายใหม่ๆในการทำงานก็ได้ มันเป็นอย่างนั้นก็ได้ นะหรือว่าบางท่านเกิดงานออนไลน์นะเกิดโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่ามีการพัฒนางานหรือหน้าที่ต่างๆของตัวเองได้ดีมากขึ้น ในดวงดาวเนี่ยดาวการเงินของท่านยังโคจรควงคู่กับดาวอังคารแต่ว่าดาวพระศุกร์ยังโดดเด่นในมุมดีด้วยแสดงว่าการเงินการทองของคุณยังไปได้ แต่รายจ่ายของคุณจะมากเท่านั้นเองและต้องระวังอย่าให้ใครยืมเงินมันจะไม่ได้คืนนะฮะหรือว่ามีเรื่องให้เสียเงินไปเพราะเพื่อนเพราะญาติเพราะเครือข่ายหรือมีรายจ่ายบางอย่าง ที่เกี่ยวพันกับบ้านกับรถกับยวดยานพาหนะหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หรือมีโอกาสทางการเงินที่เกี่ยวพันกับบ้านรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หรือมันแปลว่าจะมีช่องทางรายได้ใหม่ๆบางคนมีโอกาสถูกหวยได้อยู่นะแต่ต้องระวังรายจ่ายแค่นั้นเองอาจจะมีคนมีเล่ห์เหลี่ยมทางการเงินกับคุณเกิดขึ้นได้ด้วยต้องระวังอย่าให้ใครหยิบยืมเงิน หรือเกิดผลประโยชน์ใดๆทางการเงินกับใครต้องรอบคอบ ช่วงนี้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณมากบางคนได้รับวัตถุมงคลได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เครื่องรางของขลังหรือได้ไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บางคนได้ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างประเทศหรือที่เก่าๆหรือมีเรื่องให้หวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆความทรงจำเก่าๆมีเรื่องให้คิดมาก คิดเรื่องเก่าเกิดขึ้นก็ได้ ดาวลาภะยังอยู่ในเรือนสหัชชะไปจนถึงวันที่สองได้ลาภจาก connection เครือข่ายบางคนได้ connection ใหม่เครือข่ายใหม่นะ หรือมีคนใกล้ตัวมาชี้ช่องทางมาให้ผลประโยชน์หรือมีคนรู้จักมาชี้ช่องทางให้ผลประโยชน์ หรือมันแปลได้ลาภจากเครือข่ายนะได้ผลประโยชน์จากเครือข่ายก็ได้หลังวันที่สองมิถุนายนดาวลาภะเป็นเกษตราธิบดีบางคนถูกหวยมีโชคฟุกนะไปสี่สิบห้าวันในช่วงนี้ แล้วก็ดาวลาภะไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ย นะครับได้ลาภจากอสังหาริมทรัพย์ภายในสี่สิบห้าวันตั้งแต่สองมิถุนาไป มันแปลว่าบางคนได้หลักทรัพย์ได้อสังหาริมทรัพย์ได้ยวดยานพาหนะหรือมีการจัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์สำเร็จก็ได้ตั้งแต่สองมิถุนาไปสี่สิบห้าวัน คือดวงคนเราไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็ทายรวมๆนะฮะนะก่อนจะแนะนำเนี่ย จริงๆเนี่ยสำหรับท่านใดนะที่อยากจะได้อยากเป็นเครือข่ายกับผมนะฮะตอนนี้เนี่ยผมรับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์จำนวนมากไม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัครนะครับและมาเป็นเครือข่ายกับผมนะฮะตอนนี้มีเครือข่ายทั่วประเทศกว่าสองร้อยคนแล้ว นะครับ มาเป็นเครือข่ายได้เฉพาะได้แต่ผลประโยชน์นะฮะก็คือถ้าแนะนำผู้ซื้อมาได้นะฮะก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาทรัพย์ นะครับ ซึ่งทรัพย์ทุกอย่างที่ขายเนี่ย จะเป็นทรัพย์ของผมเท่านั้นนะ นะที่ลงทุนนะฮะก็คือผมจะขยายธุรกิจไปหลายที่อยู่นะครับปีนี้ ก็อยากได้ทีมอยากเซตทีมนายหน้านะฮะหรือเครือข่ายนะฮะอสังหาริมทรัพย์ขึ้นมานะครับนะก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มเป็นสองร้อยคนสองร้อยท่านแล้วนะครับอยากมาเป็นส่วนหนึ่งดีกว่าเป็นงานอดิเรกนะฮะสามารถเอาข้อมูลไปโพสต์ในช่องทางของท่านต่างๆเพื่อแนะนำผู้ซื้อมาได้ นะคุณก็จะได้รับนายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับและเปิดโอกาสให้นะสำหรับคนตกงานอยู่หรือว่าไม่มีงานหรือมีงานอยู่ ก็ยินดีรับนะนะก็ต้องบอกมาแบบนั้นนะครับก็ไม่ได้ผูกมัดอะไรนะครับทำก็ทำทำทำได้ก็ได้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับท่านใดอยากจะดูดวงนะดวงคนไม่เหมือนกันผมก็แนะนำลูกศิษย์ผมก็แล้วกัน แต่เขาจะดูเพียงราคาถูกๆหลักร้อย นะครับเขาจะส่งคลิปเสียงให้ คือบางคนมีพันล้านอย่างที่ผมเคยบอกผมเคยดูหลายคนเป็นร้อยล้านพันล้านไปชีวิตหมดก็มีแต่บางคนนะโดนโกงหมดตัวล้มละลายก็มีเพราะรากชะตามันปรากฏว่าไม่ดี บางคนเนี่ยดีอยู่นะตอนดูเนี่ยแต่ว่ารากชะตาเนี่ยมันไม่ดีอ่ะวันหนึ่งเขาก็ต้องมีปัญหาตามรากชะตาเป็นวิชาอุปมาอุปไมยชีวิต จากดวงดาวเนี่ยอย่างคนเนี่ยดูดวงกับลูกศิษย์ไปนะเนี่ย เนี่ยเป็นแบบคลิปเสียงเขาส่งคลิปเสียงไปเนี่ย แม่นมากค่ะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยอีกคนเนี่ยเห็นไหมส่งไปในคลิปเสียงเขาบอกว่าฟังจบแล้วแม่นมากๆค่ะทุกเรื่องเลยเนี่ย อันนี้ก็ไปดูเอาเขาจะดูพื้นดวงจากนั้นเขาก็จะทายอนาคตหนึ่งปีแล้วเขาก็จะตอบคำถามนะฮะมันไม่ได้ดูรวมๆแบบนี้ สำหรับท่านใดจะเรียนวิชาโหราศาสตร์นะ ค่าเรียนเนี่ยเป็นหลักสามหมื่นเลยแต่ก่อนนะ นะปีที่แล้วเนี่ย ปีนี้ผมลดลงมาให้เรียนนะฮะกันได้เรียนนะฮะเอาไปเป็นแนวทางหรือเอาไปเป็นวิชาชีพก็ได้ ไปหารายได้ก็ได้ จากไม่มีความรู้เลยจนพยากรณ์ดวงได้หรือทายดวงได้เป็นผมเนี่ย นะฮะก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok สำหรับท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคลนะวัตถุมงคลก็มีหลายอย่างอันนี้เป็นวัตถุมงคลที่ผมสร้างทุกอย่างเนี่ยจะสร้างตามตำราโบราณพิธีกรรมโบราณไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะเป็นพิธีกรรมโบราณที่มีมากว่า ห้าพัน ปี แล้วก็ใช้ตำแหน่งดวงดาวจากวิชาโหราศาสตร์และใช้เนี่ยอย่างเครื่องรางเนี่ยใช้ฤกษ์เสาร์ห้าที่ผ่านมาสิบสามเมษาที่ผ่านมาวันเสาร์ห้าเนี่ยจะไม่ได้มีง่ายๆจะมีทั้งจะมีนานๆทีห้าปีเจ็ดปีหรือสิบปียี่สิบแล้วแต่รอบแล้วแต่ปีนะกะไม่ได้แต่ว่า ใช้วิชาโหราศาสตร์ด้วยนะฮะในการหาฤกษ์นั่นคือใช้ฤกษ์จันทร์คุรุสุริยาในการปลุกเสกด้วยอันเนี้ย เป็นตำแหน่งดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดาวพฤหัสอยู่ในราศีแม่ธาตุราศีทวารทำให้ วัตถุที่เราสร้างมีความมีมนต์ขลังมีสามารถหนุนดวงเสริมดวงได้ดีนะครับสำหรับท่านใดอยากได้นะฮะที่มาที่ไปเนี่ยอันนี้คือสมเด็จพุทธสิกขีที่หนึ่งหรือพระพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่ง นะครับด้านหลังเนี่ยคือเป็นตัวแทนอะนะด้านหลังเป็นยันกระทู้เจ็ดแบกนะฮะ กระทู้เจ็ดแบกเนี่ยหมายถึง ครูบาอาจารย์เนี่ยเขาจะเอา บทสรรเสริญพระพุทธคุณพระพุทธเจ้าเนี่ยนะฮะเอามาเขียนเรียงกัน เป็นคำนะมีห้าสิบหกคำมีห้าสิบหกห้องเขาเรียก นะฮะก็เป็นคาถาบางครูบาอาจารย์เอามาเขียนเรียงกันเป็นยันเกาะเพชรบางครูบาอาจารย์เอามาเขียนเป็นยันอีปิติปิโสแปดทิศคุมคุมทุกทิศบางครูบาอาจารย์เอามาเป็นคาถาบูชาวันเกิดทั้งเจ็ดวันบางครูบาอาจารย์เอาไปเขียนในยันพิชัยสงครามหรือยันต่างๆมีมากมายอันนี้เป็นจุดสุดยอดของพระคาถา นะครับนะก็คือมีทั้งพิธีกรรมตำแหน่งดวงดาวที่ดีและก็ นะฮะคาถาหรือยันด้านหลังนี้นะฮะขลังมากนะครับนะก็มีประสบการณ์นะจริงๆเอาให้ดูคร่าวๆนะก็คือจริงๆมันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะอันนี้เป็นพระเครื่อง นะตามสร้างตามครูบาอาจารย์นะฮะที่มีมา อันนี้ก็คือเนี่ยอย่างป้าคนนี้บูชาพระมหาจักรพรรดิที่ปลุกเสกในคืนเสาร์ห้าไปสามองค์เนี่ย มีโชคถูกหวยได้เงินมาหกแสนกว่าอีกสององค์ให้ลูกชายลูกสาวลูกชายใช้ติดตัวเป็นเซลล์ขายนะฮะปั๊มน้ำได้ลูกค้ารายใหญ่แล้วก็ไปกินขายได้หลายล้านเลยครับอันนี้เป็นความเชื่อของเขานะ อันนี้ก็ประสบการณ์ก็มีหลายท่านแตกต่างกันไปหรือท่านใดอยากได้พระพิฆเนศรุ่นเศรษฐีอย่างนี้ก็ประสบการณ์ก็มีเยอะเหมือนกันนะ นะประสบการณ์ในด้านของโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยบางคนได้ไปก็มีโชคลาภใหญ่ นะครับหรือเป็นพระศรีวลีอย่างนี้เนี่ยก็จะเน้นเรื่องค้าขายโชคลาภเงินทองนะครับนะอันนี้ปลุกเสกพิธีกรรมดีทุกอย่างนะครับเครื่องรางที่สร้างเพราะผมเก็บไว้บูชาเองด้วย เนาะเพราะว่ากว่าจะสร้างได้ก็ต้องใช้ตำแหน่งดวงดาวที่ดีต่างๆด้วย ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok ท่านใดสนใจสวัสดีครับ